วันนี้อยู่กันพร้อมหน้ากาฟิล แล้วก็ยังมีก้านกล้วย Chaba Chaba ก้านกล้วย กาฟิล พัชชี่ มาอยู่เป็นเพื่อนมัมมานั่งร้อยมาลัยกัน สมาชิกใหม่กลุ่ม Kalayanamit แคนดี้ก็ชิวๆ นั่งร้อยพวงมาลัย วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระ มาอุดหนุนพวงมาลัยนะคะ ข้างศาลหลักเมืองเจ้าพ่อกุดป่อง กลุ่ม Kalayanamit จังหวัดเลยนะคะ รวมถึงศูนย์เรียนรู้นานาชาติ Kalayanamit นะคะ บ้านนาหนองซอยหกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเลย เรามี Delivery ด้วยนะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย